今日私はこの恐れについて話したいと思います。私の視点で話したいと思います。
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นตอนนั่งกับตอนขึ้นเวทีไหนตื่นเต้นตอนขึ้นตอนขึ้นเหรอ
び始めてから未来の自分がその仕事をしている姿が思い
ตื่นเต้นมากจริงๆอุ้ยหนูจะร้องไห้
การเล่าเรื่องเป็นเป็นเรื่องที่เล่าได้
母は私が幸せな人生を送れるようにずっと一生懸命働いてくれました。
ที่กังวลมากที่สุดก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของการจำบทอาจจะพูดผิดก็ได้ หรืออาจจะทำได้ไม่เต็มที่ แต่ผมคิดว่าในตอนนี้ผมตั้งใจว่าจะทำให้เต็มที่ที่สุดในสิ่งที่ตัวเองทำได้ครับ
怖くて私は逃げたくなりました。クラスの前でスピーチをしたり、先生の前で意見を言ったりしました。
ของผมคือการกลัวความล้มเหลวครับถือว่าสำเร็จครับ เพราะว่าอย่างน้อยเราได้มาทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนก็ถือว่าเป็นการก้าวข้ามมันมาแล้วครับผม
そして自分は十分ではないと他の人のようにうまくできないと思い込ませます。しかし、失敗を恐れることは悪いことではありません。
また失敗したらどうしようとか、もう無理かもしれないと思いました。でも友達が応援してくれ、先生も助けてくれました。
กลัวการเรียนภาษาต่างประเทศค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เด็กเรียนภาษาอังกฤษมาพูดไม่ได้เลย อาจจะเข้าใจนิดหน่อย แต่ก็กลัวที่จะได้เริ่มเรียนอะไรใหม่ๆอย่างนี้ค่ะ
แล้วเป็นยังไงการมาเรียนที่ AIU ของเรา
ก็เกินคาดมากเลยค่ะ อัดแน่นทุกการเรียนการสอนเลย ไม่ว่าจะเป็นการเรียนแบบให้เกิดความสนุกด้วย แล้วก็ได้มีการใช้จริงทำให้แบบว่า เอ้ย มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดอะไรอย่างนี้
ความกลัวของหนูก็คือเสียงที่พูดไม่ค่อยชัดค่ะ
แล้วตอนนี้เราชนะความกลัวนั้นได้ยังไง
คือเพื่อนทุกคนคอยช่วยแล้วก็คอยแก้ให้เราค่ะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น
อืม
私たちはお互いの間違いについて気づいてお笑いしました。カノン先生は AIU で初めて会った日本人の先生です。私は先生に運動について話しかけたのですが、先生はうどんについて話し始めました。
ก็สำหรับหนูนะคะ ความกลัวก็ไม่ใช่ความมืด ไม่ใช่
สัตว์หรือว่าอะไรค่ะ แต่ว่าเป็นการที่วันหนึ่งจะไม่มีตาอยู่ในชีวิตค่ะ หนูเนี่ยอยู่กับความกลัวตรงนั้นได้ด้วยการเอาความกลัวตรงนั้นนะคะมาเป็นแรงผลักดันให้หนูเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะก้าวต่อไปในอนาคต
それは私が最も愛している人、祖父と呼んでいる人に関係しています。
ก็ดีค่ะ หายตื่นเต้นแล้วค่ะ รู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีในระดับหนึ่งเลย
ก็คิดว่าตัวเองทำได้เกินคาดกว่าที่คิดค่ะ ถึงมีผิดพลาดนิดหน่อยแต่ก็รู้สึกว่าพอใจในการที่เราได้ทำออกมาค่ะ
ปกติจะตื่นเต้นกว่านี้ค่ะ แต่วันนี้ตื่นเต้นน้อยลงค่ะ รู้สึกว่าก็ได้เห็นทุกคนมีรอยยิ้มออกมาก็รู้สึกภูมิใจมาก
หนึ่งถึงสามต้องมีไคโกะแน่นอน
ต้องมีคนหนึ่งค่ะ ต้องมีสักคนหนึ่งค่ะ
おめでとうございます。ティアさんおめでとうございます。
正直に言うととっても緊張しています。間違えたらどうしよう、誰も私の話を聞いてくれなかったらどうしようといろいろ考えました。でもこうして皆さんの前で話してみて気づきました。
รู้สึกดีใจค่ะคาดไม่ถึงว่าตัวเองจะได้ก็เลยตอนได้รับผลประกาศก็เลยดีใจจนร้องไห้เลยค่ะหนูเคยลงประกวดแบบงานอื่นๆใช่ไหมแต่หนูไม่เคยชนะอะไรเลยเพราะว่าหนูคิดว่าตัวเองอ่ะยังพยายามไม่มากพอค่ะแต่ครั้งนี้หนูได้ลงหนูก็เลยคิดว่าถ้าหนูลองพยายามดูให้มันเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ดีใจกับความพยายามตัวเองที่ทำได้
ไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะได้ทำครับก็เพิ่งมาได้ทำที่นี่เพราะว่าตลอดมาทั้งชีวิตนี่คือแบบเป็นเด็กที่แบบไม่ค่อยเข้าร่วมกิจกรรมเลย ก็เหมือนกิจกรรมนี้เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆที่ทำให้ตัวเองกล้ามากขึ้นครับ
รู้สึกว่าภูมิใจในอีกขั้นหนึ่งของตัวเองแล้วค่ะครั้งหน้าอาจจะทำได้ดีกว่านี้และได้อาจจะได้ที่หนึ่งก็ได้นะ
ก็รู้สึกว่าภูมิใจค่ะที่เรากล้าที่จะแสดง
ได้ก้าวข้ามความกลัวของเราขึ้นมา
จริงๆวันนี้นักเรียนหลายๆคนนะครับผมได้มีโอกาสสอนห้องแต่ช่วงแรกๆเลยนะครับจริงๆแล้วสำหรับผมอ่ะไม่ต้องได้รางวัลที่หนึ่งหรอกแค่เขามายืนในจุดๆนี้ได้ผมคิดว่าเขาชนะแล้ววันนี้เขาได้โชว์สปิริตโชว์ศักยภาพของเขามาได้เต็มที่บางคนพูดเราก็นั่งน้ำตาซึมเลยเพราะว่าประทับใจในสิ่งที่เขาพัฒนาเติบโตมากๆครับ
ภูมิใจที่ได้เห็นนักเรียนแสดงความสามารถนะคะจากห้องพื้นฐานที่เขาเป็นคนที่ไม่กล้าแม้แต่จะพูดในห้องเรียนวันนี้นักเรียนมีความกล้าพูดในที่สาธารณะนะคะก็รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะ
ครูใหญ่เชื่อว่าทุกๆคนที่นั่งอยู่ที่นี้ก็ไม่เคยคิดว่าทำไมฉันถึงพูดภาษาญี่ปุ่นได้ไม่เคยรู้มาก่อนด้วยซ้ำไปไม่เคยคิดมาก่อนด้วยซ้ำไปเพราะคิดว่ามันยากเรียนภาษาอังกฤษมายังพูดไม่ได้เลยแต่ใครจะเชื่อได้ว่าวันนี้พวกเราทุกคนทำได้นะฮะนี่คือสิ่งที่ยืนยันว่าพวกเราเป็นคนที่มีความสามารถถ้าเราตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราทำมันได้สำเร็จอย่างแน่นอนนะขอให้ทุกคนเดินหน้ากับชีวิตตนเองขจัดซึ่งความกลัวทั้งหมดที่เราคิดของเราอยู่ในใจเพราะว่าเมื่อเราก้าวข้ามความกลัวเหล่านั้นไปแล้วเราจะเอาชนะอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงได้ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับและทุกคนปรบมือให้กับตัวเองด้วยครับ
สถาบัน AIU เปิดรับนักเรียนใหม่ทุกวัน สมัครได้แล้ววันนี้ ยังไม่ต้องชำระเงิน โอกาสมาถึงแล้ว คุณล่ะ พร้อมสร้างอนาคตแล้วหรือยัง